จระเข้ สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ ป่าริมน้ำ หนังเป็นเกล็ดแข็ง ปากยาวและ และปลายปาก นูน
เต่าดำ เต่าน้ำจืดชนิดหนึ่ง กระดองหลังมีสีดำกว่าเต่าชนิดอื่น อาศัยอยู่ตาม โคลนใต้น้ำ
เต่านา เต่าน้ำจืด ขนาดกลาง หัวโต มีลายขาวเป็นทางยาว มักอยู่ตามท้องนา และหนองบึงทั่วไป
ปลาทู ทะเลชนิดหนึ่ง ตัวยาวเรียวปากกว้างเอียง ขึ้นเล็กน้อย อาศัยรวมกันเป็นฝูงใหญ่ ใกล้ผิวน้ำ ในอดีตชาวประมงจับปลาทูได้จำนวนมาก ทำให้ราคาถูก
และปลายปาก
ปู สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชนิดหนึ่งที่มีกระดอง เป็นเปลือกแข็งหุ้มลำตัว มีขาเป็นคู่รวมห้าคู่ สิบขา คู่เรียงเรียกว่าก้ามหรือ ก้ามปู หรือก้ามหนีบ
ปูนา ปูน้ำจืด ลำตัวสีน้ำตาลไหม้ กระดองประมาณ กระดองยาวประมาณ สี่ถึงเจ็ด เซนติเมตร เป็น รูปหกเหลี่ยม มีขอบหกด้าน
ปูม้า ปูชนิดหนึ่ง ก้ามเรียวยาว มีสัน มีจุดขาวประทั่วไปทั้งกระดองและก้าม กระดองแบน กว้างมากมีตุ่มเล็กๆ กระจายเต็มไปหมด พื้นท้องสี พื้นท้องมีสีขาว ขนาดยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร อาศัยอยู่ตามปากแม่น้ำหรือบริเวณชายฝั่งทะเล ปูแสม ปูชนิดหนึ่ง ก้ามมีสีแดงปนม่วง กระดองเกือบจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัส ขนาดยาวประมาณ สามถึงเจ็ด เซนติเมตร มีขนสั้น กระจัดกระจายอยู่บนกระดอง ขุดรูหรืออาศัยอยู่ในรูร่างของปูทะเล พบได้จังหวัดริมอ่าวไทย นิยมนำมาทำเป็นปูดองเค็ม กอไอไก่ ดอไอได วอไอใบ คอไอไข่ งอไอไง มอไอไวยอไอใย ขอไอไข่ หอไอไห่ ถอไอไถ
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 สอ
สอไอสอย